เราพูดถึงเรื่อง เอ่อ การดำเนินชีวิตให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้านะคะ อยู่ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสามนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสี่ถึงหกนะคะ มีกายเดียวและพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนกับที่ทรงเรียกท่านมาสู่ความหวังเดียวเมื่อทรงเรียกท่าน มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ความเชื่อเดียว บัพติศมาเดียว มีพระเจ้าองค์เดียว ผู้ทรงเป็นพระบิดาของทั้งปวงผู้ทรงอยู่เหนือทั้งมวลทั่วทั้งสิ้นและในทั้งหมดนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ เป็นการพูดต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่บอกว่าให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้า แต่ให้อยู่บนพื้นฐานว่าเราเป็นฝ่ายเดียวกัน เราเป็นกายเดียวกัน เรามีพระเจ้าองค์เดียวกัน เรามีพระวิญญาณองค์เดียวกันนะคะ เราเพียงแต่เป็นอวัยวะในร่างกายของในร่างกายของพระคริสต์และพระเจ้าใช้เราต่างๆกัน เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการขยายแผ่นดินของพระเจ้านะคะ และในการที่ผู้เชื่อหลายๆคนมาอยู่รวมกัน หรือว่าคนก็ได้ไม่ต้องเป็นผู้เชื่อนะคะ ผู้คนมาอยู่รวมกันเนี่ย มันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ เราจะมีวิธีใดบ้างที่จะหลีกเลี่ยงป้องกันหรือว่าจัดการกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้นะคะ ให้เราดูในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สี่ด้วยกันนะคะ อันนี้ขออ่านในฉบับ King James นะคะ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สี่เพื่อให้ทุกคนในพวกท่านรู้จักที่จะรักษาภาชนะของตนในทางบริสุทธิ์และในทางที่มีเกียรตินะคะ ภาชนะในที่นี้ก็คือร่างกายของเรา คือเนื้อหนังของเรานั่นเองนะคะ การที่เราชำระภาชนะนะ ภาชนะชำระเนื้อหนังร่างกายของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์นะคะ มีสองอย่างนะคะ การชำระให้บริสุทธิ์ มีสองอย่าง อย่างแรกคือการที่พระเจ้าเนี่ยชำระเรานะคะ พระเจ้าได้แยกเราออกมาไว้แล้วนะคะ เราถูกชำระแล้วถูกแยกออกมาเพื่อวัตถุประสงค์ของพระองค์แล้วประการที่สองคือเราชำระตัวเราเองให้บริสุทธิ์นะคะ เราแยกตัวเราเองออกมาเพื่อทำตามน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้านะคะ ในยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะคะ พระเยซูทรงอธิษฐานกับพระบิดานะคะ ทรงอธิษฐานว่าข้าพระองค์ชำระตัวเองชำระตัวของข้าพระองค์ให้บริสุทธิ์เพื่อเห็นแก่พวกเขา นั่นคือพระเยซูทรงแยกตัวเองออกมานะคะเพื่อเห็นแก่พวกเขานะคะ มีบางสิ่งที่พระเยซูไม่ต้องการที่จะทำนะคะ พระเยซูเนี่ยเนื้อหนังของพระองค์ไม่ต้องการที่จะไปถูกตรึงที่กางเขน ถ้าเราดูในสวนเกเสมเนเราก็จะรู้ว่าพระองค์อธิษฐานอย่างมากเลย พระองค์ไม่ต้องการไปถูกตรึงที่กางเขน แต่เพื่อเห็นแก่คนทั้งโลก เพื่อเห็นแก่พวกเรา พระองค์ทรงแยกตัวเองออกมา เพื่อที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะ การรักษาเนื้อหนังของเราในทางที่บริสุทธิ์ในทางที่มีเกียรตินี้นะคะ เป็นการที่เรารู้จักวิธีที่เราจะจัดการกับตัวเราเอง วิธีที่เรารู้ว่าเราจะประพฤติตัวอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆนะคะ เราจะไม่อนุญาตให้อารมณ์ความรู้สึกของเราควบคุมเนื้อหนังของเรา ควบคุมสถานการณ์ เราจะไม่อนุญาตให้เนื้อหนังของเรา ความคิดของเราควบคุมสถานการณ์นะคะ แต่เราจะเลือกแยกตัวเองออกมาทำในสิ่งที่ถูกต้องที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าการชำระตนเองหรือการแยกตัวเองออกมาทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งแหละที่เราจะป้องกันหรือว่าจัดการกับความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในพระกายของพระคริสต์ได้นะคะ เรามาดูต่อนะคะในโรมบทที่หกข้อที่สิบสามค่ะ โรมบทที่หกข้อที่สิบสามบอกว่าอย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาปให้เป็นเครื่องใช้ในการอาธรรมแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนคนที่เป็นขึ้นจากตายแล้วและจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้านะคะ เราจะไม่ยกอวัยวะของเราเป็นเครื่องมือที่จะทำบาปเครื่องมือของความอาธรรมแต่เราจะถวายตัวเราเองเนี่ยให้เป็นเครื่องมือแห่งความชอบธรรมกับพระเจ้านะคะ อัครทูตเปาโลนะคะท่านเป็นผู้รับใช้ที่มีประสบการณ์มากนะคะแต่ท่านบอกว่าท่านตรึงเนื้อหนังของตัวเองทุกวัน นะคะตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้เรายังหายใจอยู่นะคะเราจะต้องตรึงเนื้อหนังของเรานะคะจะไม่มีวันที่เราอยู่ฝ่ายวิญญาณมากจนเกินไปจนเราไม่ต้องจัดการอะไรกับเนื้อหนังของเราแล้วนะคะ เรายังต้องควบคุมเนื้อหนังของเราให้อยู่ภายใต้การบังคับของเรานะคะเรายังควบคุมความคิดของเราอารมณ์ของเราเรายังต้องควบคุมลิ้นของเรานะคะและเราต้องเป็นผู้ที่ทำเองนะคะจะไม่มีใครทำแทนเราได้ พระเจ้าก็ไม่ทำแทนเรานะคะพระองค์จะช่วยเราแต่พระองค์จะไม่ทำแทนเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วยเรานะคะไม่ใช่ผู้ทำแทนเรานะคะพระองค์จะช่วยให้เราควบคุมเนื้อหนังของเราได้นะคะและเราก็มีความรักของพระเจ้าที่เทหลั่งไหลนะคะเข้ามาในหัวใจเราผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วด้วยนะคะ ดังนั้นผู้เชื่อทุกคนผู้ที่บังเกิดใหม่ทุกคนนะคะจะมีศักยภาพนะคะในการที่จะควบคุมเนื้อหนังของตัวเองนะคะในการที่จะดำเนินอยู่ในความรักนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะคะ แต่บางคนก็อาจจะพูดว่าอืมคุณพูดอย่างเดียวคุณก็พูดง่ายสิคุณไม่รู้หรอกว่าเขาว่าอะไรฉันบ้างเขาทำอะไรฉันบ้างเขาหักหลังฉันมาขนาดไหนแล้วคุณไม่รู้หรอกคุณไม่เข้าใจหรอกฉันน่ะรักเขาไม่ได้จริงๆคุณรักเขาได้นะคะ ถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้วคุณมีความสามารถที่จะรักทุกคนได้รักใครก็ได้นะคะพอดีเห็นพี่วินนะคะขอยกตัวอย่างพี่วินนิดนึงนะคะอาม่านิดนึงนะคะพี่วินนะคะเป็นสมาชิกของคริสตจักรเด็กเรานะคะเรียนอยู่อนุบาลสามนะคะ <laughs> เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเตียได้มีโอกาสระบายสีกับพี่วินนะคะแล้วเราก็คุยกันก็ถามพี่วินว่าพี่วินครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรพี่วินก็ตอบว่ารักพระเจ้า พี่วินครับและตรงนี้เขียนว่าอะไรรักเพื่อนบ้าน แล้วเพื่อนบ้านคือใครครับ ใครก็ได้ เป็นไงคะ เราจะต้องรักเพื่อนบ้านเราต้องรักพระเจ้าของเรารักเพื่อนบ้านของเราแล้วเพื่อนบ้านของเราก็คือใครก็ได้นั่นคือเราสามารถรักใครก็ได้ค่ะนี่คือทิปจากพี่วินนะคะเด็กอนุบาลสามของคริสตจักรเด็กเรานะคะ <laughs> กลับมาต่อกันนะคะความรักของพระเจ้านะคะที่อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามนะคะมีอะไรบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่ามีความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ความรัก ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของผู้อื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอ ความรักไม่มีวันสูญสิ้นนะคะอันนี้เป็นความรักในแบบของพระคัมภีร์นะคะเป็นความรักในแบบของพระเจ้าที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกนะคะ การดำเนินในความรักเป็นการตัดสินใจเลือกที่เราจะเดินอยู่ในความรักกับใครสักคนหนึ่งโดยไม่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเรานะคะดังนั้นเราจึงมีความสามารถที่เราจะมีใจกรุณาที่เราจะทำดีกับใครก็ได้แม้ในขณะที่เราไม่อยากจะทำ เราจึงมีความสามารถที่เราจะอดทนนานกับใครก็ได้แม้แต่ในเวลาที่เราไม่อยากจะอดทนนะคะ ความรักของพระเจ้าเนี่ยได้เทหลั่งไหลเข้ามาในหัวใจของเราแล้วนะคะผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วว่าพระเจ้าโปรดเทความรักของพระองค์มาให้ลูกด้วยขอให้พระองค์ให้ความรักกับลูกเยอะๆเลยลูกจะได้รักเขาได้เราไม่ต้องทำแล้วนะคะ เรามีความรักอยู่แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องใช้ความรักนั้นออกไปนะคะ และเราสามารถอธิษฐานได้นะคะเราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ว่าพระเจ้าคนคนนี้เขาทำไม่ดีกับลูกเลยเขาพูดไม่ดีเขา ส่งข้อความไม่ดีเขาว่าลูกอย่างไม่ดีเลยลูก อยากจะกรีดร้องใส่เขามากๆเลยแต่ลูกเลือกที่จะทำตามพระองค์ลูกเลือกที่จะดำเนินอยู่ในความรักแต่ตอนนี้ลูกกำลังอ่อนแอมากขอพระองค์ประทานความสามารถให้กับลูกเสริมกำลังลูกที่ลูกจะรักคนคนนี้ได้ตามความรักของพระองค์เราอธิษฐานแบบนี้ได้นะคะ ทีนี้เราได้รู้แล้วแหละว่าในการป้องกันหลีกเลี่ยงการความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในพระกายเนี่ยเราต้องชำระตัวของเราเองคือการแยกตัวเองออกมาเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้านะคะการควบคุมตัวเราเองไม่ยกตัวเองให้เป็นเครื่องมือของความบาปนะคะและการดำเนินในความรัก แล้วยังมีอะไรอีกนะคะให้เราดูในที่ตัดนะคะบทที่สองข้อที่เจ็ดกันค่ะ ที่ตัดบทที่สองข้อที่เจ็ดนะคะท่านจงประพฤติตนเป็นแบบอย่างในทุกด้านโดยการทำสิ่งที่ดีในการสอนของท่านจงสำแดงความซื่อตรงความเอาจริงเอาจังนะคะ เราประพฤติตัวอย่างไรนะคะในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่มองดูเราอยู่เฝ้าดูเราอยู่นะคะวิธีที่เราตอบสนองต่อคู่สมรสของเราวิธีที่เราตอบสนองต่อลูกๆของเราวิธีที่เราตอบสนองต่อลูกน้องของเราเพื่อนร่วมงานของเรานะคะจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่มองเราอยู่ และเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรากำลังเผชิญอยู่กับ สถานการณ์ในแง่ลบ สถานการณ์ที่เป็นความขัดแย้งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองสถานการณ์นี้อย่างไรนะคะแบบที่ดีหรือแบบที่ไม่ดี แต่ขอให้เราเลือกนะคะที่จะตอบสนองโดยการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่มองเราอยู่นะคะและให้เราเลือกที่จะเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งและสองนะคะบอกว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักและจงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนที่พระคริสต์ทรงรักเราทั้งหลายและประทานพระองค์เองเพื่อเราเป็นเหมือนของถวายอันมีกลิ่นหอมและเครื่องบูชาแด่พระเจ้านะคะ เราจะต้องเลียนแบบพระเจ้านะคะเราจะไม่ตอบสนอง จากความรู้สึกจากอารมณ์ของเราเราจะไม่ตอบสนองผู้อื่นจากความคิดของเรานะคะแต่เราจะตอบสนองเขาจากความรักแบบของพระเจ้านะคะ แบบไหนคะ ข้อนี้บอกว่าแบบที่พระคริสต์ทรงประทานพระองค์เองเพื่อเรานะคะเพื่อประโยชน์ของเรานะคะดังนั้นเราจะตอบสนองผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของเขานะคะของผู้อื่นนะคะพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราทำอะไรที่ถือดีกันนะคะแต่ให้ถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวเสมอด้วยใจถ่อมนะคะและให้เราต่างแต่ละคนเนี่ยอย่าคิดถึงแต่ประโยชน์ของตนเองฝ่ายเดียวให้นึกถึงประโยชน์ของคนอื่นด้วยนะคะดังนั้นนะคะขอให้เราเลือกที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างดีนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นนะคะเลือกที่จะเลียนแบบพระเยซูคริสต์นึกถึงประโยชน์ของผู้อื่นด้วยนะคะ ในโคโลสีบทที่สี่ข้อที่หกนะคะบอกว่า จงให้คำสนทนาของท่านเปี่ยมด้วยพระคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะรู้ว่าควรตอบทุกคนอย่างไรนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นการบอกเราถึงวิธีที่เราจะตอบผู้อื่นด้วยคำพูดนะคะ อย่างไรคือตอบด้วยพระคุณเสมอนะคะพระคุณคือสิ่งที่เรามอบให้กับคนอื่นทั้งๆที่เขาไม่สมควรที่จะได้รับเป็นสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับเขาถึงเขาจะไม่สมควรได้รับก็ตามเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีใครพูดไม่ดีกับเราหรือพูดถึงเราไม่ดีหรือส่งข้อความไม่ดีมาให้กับเรานะคะ แม้ว่าในใจเรามีหนึ่งหมื่นล้านคำที่อยากจะตอบเขาให้สมควรกับสิ่งที่เขาทำนะคะแต่เราเลือกที่เราจะตอบสนองเขานะคะด้วยสิ่งดีๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่สมควรที่จะได้รับแต่เราก็ให้คำพูดดีๆกับเขาเพราะนั่นเป็นพระคุณนะคะ เมื่อเราทำดีกับใครนะคะการดำเนินอยู่ในความรักของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่สมควรที่จะได้รับความรักอย่างแบบของพระเจ้าที่เราทำให้เขาแต่เรายังดำเนินอยู่ในความรักกับเขานั่นเป็นพระคุณเรากำลังมอบพระคุณให้กับเขานะคะ วันนี้นะคะเรารู้แล้วแหละว่าการที่ผู้เชื่อเนี่ย หรือผู้คนมาอยู่รวมๆกันเนี่ย เราจะสามารถเกิดความขัดแย้งขึ้นได้และการปฏิบัติของเราให้เราระลึกเสมอว่าเราเป็นฝ่ายเดียวกันเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเราเป็นสมาชิกเป็นอวัยวะในพระกายเดียวกัน เราเป็นคนคนเดียวกันเราย่อมไม่ปฏิบัติแย่ๆกับตัวเราเองถูกไหมคะเราไม่พูดแย่ๆกับตัวเราเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีที่เราจะป้องกันความขัดแย้ง วิธีที่จัดการกับความขัดแย้งได้ก็คือเราจะชำระตัวของเราให้บริสุทธิ์เราจะแยกตัวของเราออกมาเพื่อทำตามน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะไม่ยกอวัยวะของเราไปทำการบาปแต่จะยกไว้เพื่อทำความชอบธรรมเราจะสามารถควบคุมตัวเราเองได้เราจะดำเนินอยู่ในความรักและเป็นความรักในแบบของพระเจ้า เราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนและเราจะเลียนแบบพระเจ้าและเราจะตอบสนองผู้อื่นด้วยพระคุณเสมอนะคะวันนี้นะคะให้เราตัดสินใจนะคะที่จะเลือกปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสมาในพระกายเดียวกันกับเราหรือว่าผู้อื่นก็ตามให้เลือกที่จะปฏิบัติต่อเขาอย่างดีนะให้สมกับการทรงเรียกที่พระเจ้ามีให้กับเราค่ะให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พ่อขาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำวันนี้ค่ะลูกก็ยังมีข้อบกพร่องที่ลูกจะต้องแก้ไขลูกขอบพระคุณที่ลูกจะนำพระคำวันนี้ไปแก้ไขตัวของลูกเองและลูกจะทำตัวให้สมกับการทรงเรียกของพระองค์ค่ะลูกขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมนขอบคุณค่ะ